เริ่มเลยนะบ๊ายบาย
อะไรนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่ะวันนี้ค่ะมาร่วมงาน
งานวันนี้ฮะ
dance ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมงาน Dance นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Dance นะคะ ก็จะมีproduct ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ จะมีเป็น Shower Foam มีเป็น Shower Gel แล้วก็ Body Lotion นะคะ จาก Dance นะคะ รับรองว่าจะเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลตัวเองในห้องน้ำแน่นอน
อ่าเป็น product
อ่ามันดีต่อใจยังไง
ค่ะน่าสนใจยังไงใช่ไหมคะ
มันดีต่อใจยังไง
ดีต่อใจยังไง คือต้องบอกว่าด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยแต่ละอย่างจะมีcharacter ไม่เหมือนกัน อย่าง shower foam อย่างเงี้ยโฟมมันจะมีความแบบนุ่มฟูอาบน้ำสนุกมากๆนะคะ แล้วก็อย่าง shower gel อย่างเงี้ยก็จะมีความแบบจะมี texture ของ mineral glitter ที่จะทำให้ผิวเราดู glow ขึ้น
อ่า
แล้วก็มี body lotion ที่แบบมีทั้งแบบ mineral glitter เหมือนกันก็จะทำให้ผิวเราดู glow สว่างใส
ชอบอันไหนที่สุด
ถ้าถามวีนะวีชอบ shower foam สุดเพราะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลองการได้อาบน้ำที่แบบบีบแล้วมันโฟมออกมาเลยแล้วมันนุ่มฟูแล้วมันให้ความชุ่มชื้น
เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างเราต้องขายของยังไงบ้าง
ต้องขายของยังไงใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้นะคะวันแรกที่ขายก็เลยสามารถซื้อได้นะคะที่ EVEANDBOy นะคะ แล้วก็ EVEANDBOy ออนไลน์สามารถสั่งได้เลยค่ะ รับรองว่าจะเปิดประสบการณ์ การอาบน้ำแบบใหม่แน่นอนค่ะ เพราะอย่างตัวเองชอบแบบ
อ่า
อาบน้ำร้องเพลงในห้องน้ำเนี่ยแล้วก็จะใช้เวลาได้เต็มที่ถูกไปเลยค่ะ
อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยไหม
อาบน้ำบ่อยขึ้นเลยค่ะ ตัวหอมเลยค่ะตอนนี้
โอเคค่ะถามถึงเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงแบบว่าโซเอาร้องไห้เลย
โอเคไป น้ำตาแตก
ใช่ค่ะ ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนแรกตอนนั้นที่เราเจอกันยังกลัวๆตอนนั้นเจอกันเรายังกลัวๆอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะวันขายอะไรเงี้ยแต่พอขายหมดภายใน2 ชั่วโมงเราก็รู้สึก
ในวัน
ดีใจโล่งใจแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบมันสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นจริงๆ
จริงๆก่อนวันที่จะมาเปิดขายบัตรลุ้นขนาดไหน
ลุ้นมากค่ะขนาดที่ขายเองก็ลุ้นมากๆถึงแบบตอนที่10 โมงปุ๊บก็คลิกเข้าไปในแอปเพื่อดูว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงซึ่งพอมองไปปุ๊บแล้วมันเต็ม
เออ
เราก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเต็มแบบในหัวยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนเข้ามาซื้อเยอะจริงๆแล้วก็ตกใจว่าแบบฮะอย่าบอกนะว่าแบบ ขายได้เร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าจะขายหมดตั้งแต่วันแรก แล้วก็ให้ทีม marketing เตรียมไว้เลยว่าแบบจะ marketing ต่อยังไงให้กระตุ้นยอดขายหลังจากนี้อะไร
อ๋อคือเตรียมแผนสำเร็จไปแล้ว
ใช่
ก็เลยแผน
แรงมูป่ะแรงมูเดินสายมูอ่ะที่ว่าเป็น
ค่ะ ที่ครั้งที่แล้วที่บอกจะไปมูใช่ไหมคะไม่ได้มูก่อน
ยังไม่ได้เคยมู
ได้มูหนึ่งอย่างได้มูหนึ่ง
ยังไม่ ได้ดู
อ๋อ
อย่าง
วินาทีที่น้ำตาแตกตรงนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันตื้นตันแล้วก็รู้สึก เหมือนยกภูเขาออกจากอกด้วยมีความ มีความรู้สึกโล่งใจเพราะว่าอันนี้มันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆที่เหลืออะในโชว์มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วพอมันเป็นความกลัวมันได้ผ่านไปแล้วมันโล่งใจแล้วมันดีใจแล้วก็ คือมันยังมีความไม่ค่อยเชื่ออยู่ว่าแบบจริงเหรอวะจริงเหรอวะจนกว่าจะไปยืนอยู่บนเวทีเชื่อว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงๆ
เออ เรียกว่าใจมาเลยไหมคะแบบคือพร้อมเกินร้อยเลยแบบมา
พร้อมมากค่ะแล้วแบบคือแฟนๆนี่น่ารักมากคือได้รับคิวกันมาทุกๆวันแต่แฟนๆเตรียมคนกันไปคอยแบบว่าให้กำลังใจว่าแบบรอดูคอนเสิร์ตนะทุกวันเลย
จะมีโอกาสเพิ่มรอบไหมคะ
ความรอไม่มีจะเพิ่มทันแล้ว
เออก็คือรอบเดียว
รอบเดียวเลย
ใครที่ไม่ได้บอกอะไรเขาหน่อยชาวน็อก
เสียใจด้วยนะแก เราแรกก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะมาเจอกันตามหลายๆคอนเสิร์ตได้
ตอนนี้ความพร้อม ถึงไหนแล้ว
ใช่ไหมคะก็กำลังซ้อมอย่างตั้งใจมากวันนี้อาจจะดูไม่ออกแต่จริงๆแล้วปากแตกเพราะไมค์โขกปากมา ซ้อมแล้วก็ ตั้งใจมากค่ะ
จิรายุว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบมีคอยเล่าให้ฟังนิดหน่อยว่าเอ้ยสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีความ spoil ให้เขาฟังว่าเขาคิดเห็นยังไง
เขาจะเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญไหม
ไม่ค่ะหน้าที่ของเขาคือเป็นแฟนอยู่ข้างล่าง
โอ้ย เป็นที่แฟน
ล็อกที่นั่งไว้ยัง
เออฮะ
ล็อกที่นั่งให้เขายัง
ล็อกไว้แล้วค่ะล็อก
เขียนว่าที่แฟน1 ปี
หนูไม่แน่ใจ
อ๋อ
พี่เขาจัดให้ค่ะ
อ๋อจริงๆตอนนี้เพลงใดๆ list เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในแบบว่าตอนนี้อยู่ในช่วงซ้อมค่ะใช่
spoil หน่อยมันจะมีความพิเศษยังไง เซอร์ไพรส์ไฮไลท์
spoil เหรอก็จะมีแขกรับเชิญ ก็จะมีเพลงเพราะหลายแบบ แล้วก็จะมีได้เห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดเยอะแยะมากมาย
อย่างที่ผ่านมาเคยเห็นมีเวลาเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตคนอื่นๆอาจจะมีความแซ่บความเปรี้ยวในคอนเสิร์ตตัวเองจะมีอะไรแบบนั้นไหม
สามารถเห็นสิ่งที่ expect ได้แล้วก็สามารถสิ่งที่ไม่เห็นในสิ่งที่ไม่ expect ด้วยก็จะมีแบบจัดเต็มแน่นอนเพราะเอาจริงๆที่ผ่านมาคอนเสิร์ตเราก็ไปเจอไปเล่นตามร้านอื่นๆแบบ festival
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าสู่การ
ก็จะมีความแบบดนตรีแล้วก็ตัวเราแต่ครั้งนี้เรามาด้วย production ที่มันแบบ
ครับ ของ speaking กัน
ห่อเราไปด้วย production มี
ครับโดยลำดับที่
จอมีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ที่
10 นะครับจะมีเวลาขึ้นมารับ box set นะครับ
น่าจะตระการตาตระการใจแล้วก็
แล้วก็ได้รับ
อีกไม่ถึง1 เดือนตอนนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงแบบไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้อะไร
แขกมาคู่เนาะขึ้นเบอร์100 ของคุณวีนะครับ แล้วก็ได้รับเชิญบนเวทีนะครับ
ก็ ตอนแรกก็กังวลว่าจะเป็นโควิดแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่โชคดีว่าเป็นไปแล้วตอนสงกรานต์ก็เลยโอเคจบไปหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนร่างกายอื่นๆเราก็
อ๋อ เออ
สักครู่หนึ่งนะครับ
พยายามกินดีๆพยายามนอนให้พอ
สักครู่เดียวนะเบอร์1ถึง 10ก่อนนะครับผม
แล้วก็ซ้อมเต็มที่ แหละแต่
number 1 to number 10 นะครับ
ก็ต้อง มีเวลาให้ส่วนนอนด้วยแล้วก็ออกกำลังกาย
อย่างหลายคนช่วงก่อนคอนเสิร์ตใหญ่จะมีการงดรับงานกลางคืนอะไรใดๆแล้ว
ทุกวัน ค่ะ
โอเค
ของวี
เชิญคุณวีขึ้นมาเลยครับ
อ๋องดรับงานมาพักหนึ่งแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างวันนี้
อ๋อ เพื่อซ้อม
เชิญเลยครับผม
ก็คือเป็นวัน ยกเว้นเป็นกรณียกเว้นแต่ว่าวันอื่นๆก็คือไม่
อ่า ไม่ได้รับก็คืองด
เรื่องเสี ยงอะไรที่เคยเป็นไม่กังวล
อาการ
ไม่กังวล
100%
100%
24เจอกัน
24เจอกันธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะกับ You Better Love Me Concert ค่ะ
ถามถึงเรื่องข่าวคู่รักเลิกเงียบตอบไปแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ
ที่ออกเหตุผลที่ต้องออกมาโพสต์ด้วยตัวเองเพราะ
คือคู่รักเลิกเงียบเนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายๆครั้งที่เขาจะมีข่าวว่าคู่รักเลิกเงียบจะมีชื่อวีกับเก้าโผล่มาตลอด เลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราสองคนหวานมากเลยทำไมคนถึงบอกว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคนเดาว่าเป็นวีกับเก้ายายวีก็โทรมาเช็คว่าเลิกกันหรือเปล่า
เออ
แล้ววีก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้เลิกกันเรื่องนี้ เขาก็โทรมาทุกวันเป็นเวลา แบบไม่เชื่อเราจริงๆเพราะว่าข่าวมันยังไม่ตายแบบข่าวมันยังอยู่
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราตอบไปเลยเพื่อที่ยายอ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องโทรมาเพราะว่าที่เคยบอกไปยายก็ไม่เชื่อก็เลยรู้สึกว่างั้นโพสต์ไปเลยให้รู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อ๋อ เออ
ใช่
อ๋อแล้วตอนนี้ยายเชื่อยังคะ
ยายเชื่อสรุปยายก็โทรมาอยู่ดี
เออ
แต่ยายโทรมาชมบอกว่า
เออ
ดีมากที่บอกอย่างเงี้ยคนจะได้ไม่ต้องไปพูดต่อเรายังรักกันอยู่เนาะอย่างเงี้ย
แสดงยายติดตามข่าวสาร
ใช่เขาก็สบายใจ
เห็นบอกว่ายา
ยายรักก้าวมาก
ยเชื่อนักข่าวมากกว่าพี่วี
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าครั้งที่แล้วบอกไปหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้เลิกก็ยังบอกว่าเลิกหรือเปล่าเลิกหรือเปล่าเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่ง
คือยายเป็นคนติดตามข่าวบันเทิง
ใช่ค่ะวันดีคืนดีก็จะมีแบบได้ดูคลิป YouTube อะไรสักอย่างมาแล้วก็โทรมาบอกว่าทำไมแต่งตัวอย่างนั้น
เออ
แล้วหนูก็ถามว่า ตอนไหนคลิปไหนก็ไม่รู้ด้วยซึ่งอาจจะเป็นคลิปที่เก่ามากๆ
เออ
ก็ ค่ะประมาณนี้
แสดงว่าเขาเชียร์คู่เราของเรามากๆว่าไม่อยาก
เขาเอ็นดูเขาเอ็นดูมากๆ
ตอนนี้ก็คือยังหวานดี
happy ดีค่ะไม่มีปัญหา
ต่อไปถ้าสมมติมีอีก มีข่าวเลิก
ก็เลิกแบบเอาจริงหนูรู้สึกว่าตัดหนูออกไปจากเขาก่อนได้ไหมเพราะหนูว่าหนูไม่น่าจะเร็วๆนี้ไม่น่าจะเลิกเร็วๆนี้แต่ว่าถ้าเลิกเดี๋ยวก็คงรู้เองแหละ
ก็คือถ้าเลิกก็คือไม่เงียบ
ไม่รู้ว่าไม่เงียบไหมแต่ว่าน่าจะรู้เองแหละแล้วก็ต้องชินได้แล้วว่าพวกหนูก็ลงรูปคู่กัน
เออ
ใช่
จะหันมาลงรูปคู่เพิ่มมากขึ้นไหม
ค่ะก็ถ้ามีโอกาสตอนนี้คือมันไม่ได้ไปไหนมันไม่ได้มีรูปถ่ายเพิ่มแล้วก็ไม่รู้จะลงทำไมใช่
ก็ยังหวานอยู่
ยังหวาน
โอเคค่ะขอบคุณพี่วีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไปเจอหน่อยนะ
เขาไม่ได้แช่งเราใช่ไหม
เราไปที่จริงก็ได้
มันแสดงว่าเขาอะนึกถึงเรา
มันเยอะไง
เขาแค่ไม่เห็นเราลงรูป
ใช่
ใช่
เพราะในข่าวมันเขียนว่าไม่มีรูปนานแล้ว ซึ่งของเธอนานกว่านั้น
ก็ต้องขุดมาลงรูปอ่ะ
เวลาจะหาภาพมาอินเสิร์ตทีไม่หากล้องเก้า
ก็
อัปเดตให้พี่หน่อยก็ได้นะ
ประมาณปีละครั้งสองครั้ง
เอออัพใช่อัปเดตรูปให้หน่อย
Welcome to Star Society.